สวัสดีครับ ผมนายธนกร กิติกร รหัสนักศึกษา 6410102317 วันนี้จะมาพูดถึงบทที่ 2 ลักษณะทั่วไปครับ สิ่งปกคลุมร่างกาย สิ่งปกคลุมร่างกายเป็นส่วนที่อยู่นอกสุดของลำตัวปลา เพื่อปกป้องสิ่งที่จะมากระทบและสร้างการบาดเจ็บแก่ปลา ซึ่งแบ่งออกเป็นปลา มีทั้งที่มีเกล็ดเช่นปลาพวง และไม่มีเกล็ดเช่นปลากดเหลือง รูปทรงของปลา รูปทรงทั่วไป 1. รูปทรงแบบกระสวย ฟูซีฟอร์ม มีลักษณะหัวแหลมท้ายแหลมคล้ายกระสวยด้ายทอผ้า เช่นปลาโอ 2. รูปทรงแบบลูกธนู ซากิตติฟอร์ม มีส่วนของลำตัวยาวกว่าแบบกระสวย และเมื่อมองทางด้านหน้าตัดจะมีความแบนกว่าเล็กน้อย มีครีบค่อนข้างยาว เช่น ปลากระทุงเหว 3. รูปทรงแบบงู แองกูลิฟอร์ม มีรูปร่างยาวเหมือนงู เช่นปลาไหล 4. รูปทรงแบบแถบแบนยาว ทีนิฟอร์ม มีลักษณะเป็นแถบแบนยาวคล้ายกับริบบิ้น เมื่อมองด้านหน้าตัดจะเห็นแบนมาก ลำตัวยาว เช่น ปลาดาบลาวน้ำจืด 5. รูปทรงแบนข้าง คอมเพรสซิฟอร์ม ปลากลุ่มนี้มีลักษณะแบนข้างเหมือนถูกบีบ เมื่อมองทางด้านหน้าตัดจะมีลำตัวบางแคบ มองทางด้านข้างจะมีลักษณะที่สามารถแบ่งออกเป็น 4 แบบคือ แบบแบนข้าง คอมเพรสไทป์ รูปทรงแบนข้างอย่างสมส่วนของปลาปกติ เช่นปลาตะเพียน แบบรูปป้อม บีมไทป์ รูปทรงคล้ายรูปไข่อาศัยอยู่ตามพื้นน้ำ กอพืชน้ำ ปะการัง เช่น ปลากาดี แบบรูปเหลี่ยม มูนฟิชไทป์ มีลักษณะเป็นเหลี่ยมๆ แบนข้างมาก อาศัยในมวลน้ำ เช่น ปลาพระจันทร์ แบบปลาลิ้นหมา พลูโรนิเนกติกไทป์ มีลักษณะที่เอาด้านข้างลงไปนอนกับพื้น แล้ววิวัฒนาการเอาส่วนตาขึ้นมาอยู่ข้างบนเดียวกันได้ ได้แก่ปลาลิ้นหมา 6. รูปทรงแบนข้าง ดีเพรสซีฟอร์ม มีลักษณะลำตัวแบนจากด้านบนลงล่างเหมือนถูกของหนักทับจากด้านบน ปลากลุ่มนี้ชอบอาศัยอยู่ตามพื้นท้องทะเลหากินที่พื้นท้องน้ำ ทั้งสองด้านของลำตัวสมมาตรกัน สันหลังอยู่ตรงกลางตัว ได้แก่ปลากระเบนทุกชนิด 7. รูปทรงกลม โกลบิฟอร์ม มีรูปร่างกลมคล้ายลูกบอล ลำตัวสั้นว่ายน้ำช้า เช่นปลาปักกระเป้าหนามทุเรียน 8. รูปทรงแบบเส้นด้าย ฟิลิฟอร์ม มีลำตัวยาวมาก มีขนาดคล้ายเส้นด้ายพบในปลาไหลทะเลลึก การจัดรูปทรงของปลาโดยใช้การวัดเทียบสัดส่วน 1. ปลาที่มีลำตัวกลมรูปไข่ โอเวต เป็นลักษณะของปลาที่มีรูปทรงที่ค่อนข้างกลม โดยมีความยาวต่อความลึกของปลาน้อยกว่าประมาณ 2 เมตร เช่น ปลากะมัง 2. ปลาที่มีลำตัวป้อม ออบลอง เป็นลักษณะของรูปทรงที่มีความต่อยาวความลึกของตัวระหว่าง 2-4 เท่าโดยประมาณ เช่น ปลาตะพาก 3. ปลาที่มีลำตัวยาว อีลองเกต เป็นลักษณะของรูปทรงที่มีความยาวต่อความลึกของลำตัวปลามากกว่า 4 เท่าโดยประมาณ เช่น ปลากระทิง รูปทรงของปลาแบ่งตามที่อยู่อาศัย 1. ปลาหน้าดิน จะอยู่ใกล้กับแหล่งอาหารที่พื้นท้องน้ำ เช่น กลุ่มของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง พวกกุ้ง หอย ปู หรือปลาขนาดเล็กอื่นๆ 2. ปลาหลบภัย ปลาแนวปะการัง ปลาใกล้แนวปะการัง ปลาที่อยู่ในรูหรือโพรง ปลาเคลื่อนที่ช้า ปลากลุ่มที่มีเกราะหุ้มตัว ปลากลุ่มที่มีเข็มพิษป้องกันตัว 3. ปลาผิวน้ำ ส่วนปลาที่ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ที่ผิวน้ำ ลำตัวเพรียวตามหลักอากาศพลศาสตร์ ว่ายน้ำเร็ว ว่ายน้ำตลอดเวลา มักหากินผิวน้ำ เช่น ปลาทู ปาก ตำแหน่งที่ตั้งของปากปลาแบ่งออกได้ 4 แบบคือ 1. ปากอยู่ด้านหน้า Superior Mouth เป็นลักษณะของปากที่เชิดปลายอยู่ด้านบนและเฉียงลงมา เช่น ปลาซิว 2. ปากอยู่ด้านหน้า Terminal Mouth ปากอยู่ทางด้านหน้าสุดของส่วนหัว ขากรรไกรบนและขากรรไกรล่างมักยาวเท่ากัน พบในปลาทั่วไป เช่น ปลาตะเพียนขาว 3. ปากอยู่ค่อนลงมาด้านล่าง Subterminal Mouth ปากอยู่ค่อนลงมาด้านล่างในตำแหน่งต่ำกว่าปากอยู่ด้านหน้าเล็กน้อย พบในปลาที่หากินบริเวณใกล้กับผิวท้องน้ำ พื้นท้องน้ำ เช่น ปลากาดำ 4. ปากอยู่ด้านล่าง Inferior Mouth ปากอยู่ด้านล่างของส่วนหัวเลยเข้ามาจากปลาด้านหน้า ส่วนมากพบในปลากระดูกอ่อนกลุ่มปลาฉลาม เช่น ปลาฉลามทราย รูปทรงของปากปลาเปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะการกินอาหาร 1. ปากดูด Sucking dish พวกนี้จะดูดกินอาหารหรือแทะเล็มสาหร่ายบนก้อนหิน ได้แก่ ปลาแลมป์เพรย์ 2. ปากเป็นปล้องยาสูบ Tube-like mouth พวกนี้ช่องเปิดของปากอยู่ที่จะงอยปาก ส่วนใหญ่ปากจะมีขนาดเล็ก ใช้กินอาหารในที่แคบ เช่น ปลาม้าน้ำ 3. ปากเป็นฟันเลื่อย Saw-like mouth มีลักษณะเหมือนใบเลื่อย ส่วนของปลายปากจะเป็นจะงอยยื่นออกมาพบในปลาฉนาก 4. ปากนก Beak-like mouth ลักษณะเป็นเหมือนปากนกที่ยื่นยาวออกไป แบ่งออกได้เป็น 3 แบบคือ ขากรรไกรสั้น ขากรรไกรบนสั้น และขากรรไกรล่างยาว เช่น ปลากระทงเหว ขากรรไกรล่างสั้น และขากรรไกรบนยาว เช่น ปลาโทงเทง ขากรรไกรแข็งแรงพัฒนาเป็นฟัน เช่น ปลานกแก้ว 5. ปากสามารถยืดหดได้ Projectile mouth เกิดจากส่วนของกระดูกขากรรไกรบนทำหน้าที่เป็นคางงัดดึงให้ปากยาวออกมา เช่น กลุ่มปลาแป้น หนวดปลา บาร์เบล หนวดปลาพบในปลาบางชนิดและบางชนิดไม่มีหนวด สามารถแบ่งออกได้หลายลักษณะมีความสั้นยาวตามชนิดของปลาและแหล่งที่อยู่อาศัย สามารถแบ่งตำแหน่งที่ตั้งได้ 5 ตำแหน่งคือ 1. หนวดที่ขากรรไกรบน Maxillary barbel มี 2 เส้นอยู่บนบริเวณมุมปากตำแหน่งสุดท้ายของขากรรไกรบน โดยมากจะยาวและใหญ่กว่าเส้นอื่นๆ เช่น ปลาดุก 2. หนวดที่ขากรรไกรล่าง Mandibulary barbel อยู่ในตำแหน่งของขากรรไกรล่าง ส่วนใหญ่เป็นเส้นที่สั้นกว่าหนวดที่ขากรรไกรบน เช่น ปลากด 3. หนวดที่จะงอยปาก Snout barbel เป็นหนวดที่บริเวณจะงอยปาก เช่น ปลาตะเพียนขาว 4. หนวดที่จมูก Nasal barbel อยู่บริเวณจมูกเป็นเส้นที่ยื่นยาวออกไปจากเส้นกั้นระหว่างจมูก พบในปลาดุก 5. หนวดที่คาง Mental barbel อาจจะมีเป็นคู่หรือเดี่ยว หรือเป็นกระจุกบางชนิดยาวมาก ช่วยในการรับสัมผัสได้ดีพบในปลาแพะ รยางค์ของปลา Appendage รยางค์ของปลาหรือเรียกว่าครีบทำหน้าที่ในการเคลื่อนที่ของปลา ครีบของปลาแบ่งออกเป็น 2 แบบคือ ครีบเดี่ยว เป็นครีบที่อยู่ตามแนวกลางตัวของกลางสันท้อง ไม่เป็นคู่ได้แก่ ครีบหลัง Dorsal fin ครีบก้น Anal fin ครีบหาง Caudal fin หรือ Tail fin ครีบฝอย Fillet และครีบไขมัน Adipose fin ประโยชน์ของครีบเดี่ยวช่วยให้ปลาตั้งอยู่แนวตรงในน้ำไม่เอียงซ้ายเอียงขวา ประกอบด้วยครีบหลัง ครีบหาง และครีบก้น 1.1 ครีบหลัง เป็นครีบที่ตั้งอยู่ในแนวดิ่งของส่วนหลังของลำตัว แบ่งออกเป็น 3 แบบคือ ไม่มีครีบหลัง มีครีบหลังตอนเดียว ครีบหลังสองตอน ครีบหลังสามตอน และครีบหลังเปลี่ยนรูป และครีบเดี่ยวพิเศษ 1.2 ครีบก้น อยู่ระหว่างรูทวารและครีบหาง ปลาบางชนิดมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเพื่อใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้แก่ เปลี่ยนไปเป็นเส้นยาวเพื่อความสวยงาม เปลี่ยนไปเป็นอวัยวะช่วยส่งน้ำเชื้อสืบพันธุ์ในปลาตัวผู้ 1.3 ครีบหาง อยู่ท้ายสุดของลำตัว ครีบนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามลักษณะการว่ายน้ำ 1. ไม่มีแผ่นของครีบ มีโครงสร้างของหางแต่ไม่มีตัวครีบ เป็นวิวัฒนาการในกลุ่มเฉพาะของปลาที่อยู่อาศัยในรู 2. ครีบหางแบบโพเทอโรเซอร์คอล คอดัลฟิน เป็นครีบหางของกลุ่มปลาโบราณที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่บรรพบุรุษ มีลักษณะสมมาตรมองเห็นจากทางด้านนอกและกระดูกที่อยู่ด้านในมีลักษณะเป็นเส้นตรง 3. ครีบหางแบบไอโซเซอร์คอล คอดัลฟิน มีลักษณะปลายของกระดูกสันหลังข้อสุดท้ายเหยียดตรงและสิ้นสุดลงบริเวณเกือบปลายสุดของหาง และแบ่งครีบหางแผ่นบนและแผ่นล่างออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน พบในปลาปอด จีฟิโลเซอร์คอล คอดัลฟิน ครีบหางแผ่นบนและแผ่นล่างมีลักษณะเหมือนกันแต่ไม่มีครีบหางที่แท้จริงเนื่องจากปลายสุดของกระดูกสันหลังข้อสุดท้ายมีลักษณะเป็นแผ่นเล็กๆ โดยที่ครีบหลังและครีบก้นเจริญมาเชื่อมต่อกันพบในปลาพระอาทิตย์ 5. ครีบหางแบบเลปโตเซอร์คอล คอดัลฟิน ครีบหางจะยาวเรียวต่อเนื่อง มีกระดูกต่อเนื่องกัน มีรูปคล้ายแส้พบในปลากระต่าย 6. ครีบหางแบบเฮเทอโรเซอร์คอล คอดัลฟิน มีลักษณะปลายของกระดูกสันหลังข้อสุดท้ายยกเชิดขึ้น และโค้งไปตามขอบบนของครีบหางจนสุดปลายครีบ ทำให้แผ่นบนของครีบหางใหญ่และยาวกว่าแผ่นล่างพบในปลาฉลาม 7. ครีบหางแบบไฮโปเซอร์คอล คอดัลฟิน มีลักษณะหางตรงข้ามกับแบบเฮเทอโรเซอร์คอล คอดัลฟิน โดยครีบหางแผ่นล่างใหญ่กว่าแผ่นบน พบในปลาโบราณที่สูญพันธุ์แล้ว เช่น ปลาเทอรัสปิส 8. ครีบหางแบบโฮโมเซอร์คอล คอดัลฟิน พบในปลาชั้นสูงโดยทั่วไป โดยมีกระดูกยูโรสไตรท์ ที่ต่อออกมาจากกระดูกสันหลังข้อสุดท้ายโค้งขึ้นข้างบนและมีกระดูกไฮพูรัลอยู่ด้านล่างก้านครีบหาง จะต่อออกมาจากกระดูกไฮพูรัล ครีบหางชนิดนี้มี 8 แบบโดยแบ่งตามลักษณะรูปร่างที่มองเห็นภายนอกคือ 1. หางแบบพระจันทร์เสี้ยว 2. หางแบบส้อม 3. หางเว้าเข้าเล็กน้อย 4. หางตัดตรง 5. หางกลม 6. หางแหลม 7. หางแบบพลั่ว และ 8. หางแบบเชื่อม ครีบคู่ paired fin เป็นส่วนที่เปรียบได้กับแขนขาของสัตว์ชั้นสูง มีไม่เกินสองคู่ ได้แก่ ครีบอก pectoral fin และครีบท้อง pelvic fin มีประโยชน์ช่วยในการบังคับให้ปลาหัวปากหัวเชิด และช่วยในการหยุดอยู่กับที่ ครีบคู่ของปลาอาจจะเหลือครีบอกคู่เดียวหรือไม่มีครีบคู่เลยก็ได้ แบ่งออกเป็นสองครีบคือ 1. ครีบอก อยู่หลังกระพุ้งแก้มหรือช่องเปิดเหงือก รูปร่างหรือตำแหน่งอาจเปลี่ยนแปลงไปตามพฤติกรรมและวิวัฒนาการของปลา เช่น ปลาที่ว่ายน้ำเร็ว ลักษณะเป็นรูปเคียว และปลาที่มีวิวัฒนาการมาก ครีบจะอยู่ในระดับสูง ฐานของครีบอกในปลากระดูกอ่อนตั้งอยู่ในแนวราบ ซึ่งทำให้ไม่สามารถหยุดอย่างฉับพลันได้ แต่ฐานครีบในปลากระดูกแข็งจะตั้งอยู่ในแนวดิ่ง ทำให้สามารถกางออกเพื่อหยุดอย่างกะทันหันได้ สามารถแบ่งกลุ่มได้ดังนี้ 2.1.1 แบ่งตามรูปร่างของครีบ 1. รูปร่างกลม Rounded pectoral fin 2. รูปร่างเป็นรูปสามเหลี่ยม Triangle pectoral fin 3. รูปร่างเป็นรูปเคียว Flaccid pectoral fin 4. รูปร่างเป็นรูปใบพาย Paddle pectoral fin 2.1.2 แบ่งตามตำแหน่งของครีบ 1. ตำแหน่งระนาบ 2. ตำแหน่งกลุ่มปลาตะเพียน 3. ตำแหน่งกลุ่มปลากะพง ครีบท้อง Pelvic fin อยู่ถัดจากครีบหูลงมา บางชนิดไม่มีครีบท้อง บางชนิดมีครีบท้องรวมเป็นครีบเดียว อยู่ในตำแหน่งตรงกลาง เช่น ปลาวัว 2.2.1 ตำแหน่งของครีบท้องสามารถบอกถึงวิวัฒนาการของปลา ปลาที่มีครีบท้องอยู่ตำแหน่งท้องจัดเป็นปลาที่มีวิวัฒนาการต่ำ แบ่งออกเป็นสามตำแหน่งคือ 1. ตำแหน่งท้อง อยู่เยื้องไปส่วนท้ายของครีบอก จนถึงส่วนท้องใกล้รูทวาร เช่น ปลาดุก 2. ตำแหน่งอก มีจุดเริ่มต้นใต้ครีบหู เช่น ปลาทู 3. ตำแหน่งคาง อยู่ล้ำไปทางด้านหน้าของฐานครีบอก จนเกือบถึงส่วนของคอคอด 2.2.2 ครีบท้องที่มีลักษณะพิเศษ เป็นกลุ่มปลาที่มีวิวัฒนาการเพื่อปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัย 1. ไม่มีครีบท้อง 2. ครีบท้องรวมเป็นครีบเดียว 3. ครีบท้องเปลี่ยนเป็นโครงสร้างแข็ง 4. ครีบท้องเชื่อมกันเป็นครีบเดียว เกล็ดสเกล 1. ชนิดของเกล็ดปลา 1. เกล็ดคอสมอยด์ Cosmoid scale พบในเกล็ดของปลาโบราณที่ส่วนใหญ่สูญพันธุ์ไปแล้ว เช่น ปลาซีลาแคน 1.2 ปลากานอยด์ เกล็ดกานอยด์ Ganoid scale พบในปลากระดูกแข็งปัจจุบันที่โบราณและยังมีชีวิตอยู่ เช่น ปลาปากเป็ด 1.3 เกล็ดพลาคอยด์ มีขนาดเล็กมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น ถ้าเอามือลูบจะรู้สึกสากเพราะขอบที่ยื่นออกนอกตัวเป็นฟันเลื่อย เช่น ปลาฉลาม 1.4 เกล็ดปลากระดูกแข็งทั่วไป Bony Leech เป็นเกล็ดของปลากระดูกแข็งที่พบโดยทั่วไปในปัจจุบัน สามารถแสดงให้เห็นวิวัฒนาการได้ แบ่งออกเป็นสองแบบ 1. เกล็ดไซคอยด์ มีขอบเรียบผิวหน้าของเกล็ดไม่ขรุขระพบในปลากระดูกแข็งที่วิวัฒนาการต่ำ เช่น ปลาซิว เกล็ดทีนอยด์ มีขอบท้ายเป็นฟันเลื่อย พบในปลากระดูกแข็งที่มีวิวัฒนาการสูง พบในปลาอันดับปลากะพง แผ่นปิดเหงือก Opercle แผ่นปิดเหงือกทำหน้าที่ปิดเป็นส่วนที่เป็นเหงือกอยู่ภายใน และทำหน้าที่ป้องกันอันตรายที่จะมากระทบกับเหงือก รวมถึงการควบคุมและป้องกันไม่ให้เหยื่อหลุดออกไปได้ ทำหน้าที่แลกเปลี่ยนออกซิเจนในปลากระดูกแข็ง ช่องเปิดเหงือกจะมีเพียงช่องเดียว มีชื่อเรียกว่า Gill Opening ซึ่งต่างจากปลากระดูกอ่อน แผ่นปิดเหงือกของปลากระดูกอ่อนมีชื่อเรียกว่า Gill Slit มีลักษณะเป็นช่องเปิด 5-6 ช่อง แต่ปลากระดูกอ่อนส่วนใหญ่มีจำนวน 5 ช่อง แยกจากกันช่องละ 1 แกนเหงือก ไม่มีส่วนของกระดูกเป็นเพียงส่วนของกล้ามเนื้อและหนังเท่านั้น ช่องเปิดเหงือกของปลากระดูกอ่อนแบ่งเป็นสองกลุ่มคือ กลุ่มของปลาฉลามจะมีช่องเปิดเหงือกอยู่ทางด้านข้างของส่วนหัว ส่วนในกลุ่มปลากระเบน ช่องเปิดเหงือกอยู่ทางด้านล่างของส่วนหัว เส้นข้างตัว lateral line เป็นส่วนของระบบรับความรู้สึกอยู่สองข้างลำตัวแนวกึ่งกลาง หรือค่อนไปทางด้านใดด้านหนึ่งของลำตัว เกล็ดที่อยู่บริเวณเส้นข้างตัวนี้จะมีรูเป็นแนวติดต่อกันตลอด เป็นท่อผ่านของน้ำที่ผ่านเข้าไปในเส้นข้างตัว เพื่อบอกให้ปลาทราบถึงสภาพแวดล้อมที่อยู่รอบตัวปลา เส้นประสาทนี้เป็นแขนงหนึ่งของเส้นประสาทสมองคู่ที่ 10 โดยส่งความรู้สึกไปยังสมองและสั่งการโดยสมอง เพื่อการหาคู่หาอาหาร หรือเป็นการเตือนอันตรายในระยะใกล้เคียง 1. จำนวนของเส้นข้างตัว ส่วนใหญ่ปลามีเส้นข้างตัวด้านละหนึ่งเส้น ปลาบางชนิดมีเส้นข้างตัวสองเส้น บางชนิดเส้นข้างตัวไม่สมบูรณ์ แบ่งออกได้ดังนี้ 1. ไม่มีเส้นข้างตัว ไม่พบว่ามีเส้นข้างตัวแต่มีระบบท่อรับความรู้สึกอยู่บนหัว เช่น ในอันดับของปลาบู่ 2. มีเส้นข้างตัวเส้นเดียว มีเส้นข้างตัวหนึ่งเส้นและสมบูรณ์ มีความยาวตลอดลำตัวไปสิ้นสุดที่หาง อยู่สองด้านของลำตัวพบได้ในปลาส่วนใหญ่ทั้งปลาเกล็ดและปลาหนัง 2.1 เส้นข้างตัวสมบูรณ์ สิ้นสุดที่โคนหาง มีเส้นข้างตัวตั้งแต่ส่วนช่องเปิดเหงือกจนถึงครีบหางเป็นส่วนใหญ่ของปลา เช่น ปลาตะเพียนขาว ส่วนในกลุ่มปลาหนัง เช่น ปลาดุก 2.2 เส้นข้างตัวสมบูรณ์สิ้นสุดที่ปลายหาง มีลักษณะพิเศษที่มีเส้นข้างตัวยาวถึงปลายหางพบในวงศ์ปลาจวด 2.3 เส้นข้างตัวสมบูรณ์ มีส่วนของเกล็ดบนเส้นข้างตัวแปรรูป พบในวงศ์ปลาหางแข็ง เช่น ปลาสีกุล 2.4 เส้นข้างตัวไม่สมบูรณ์ มีหลายรูปแบบ 1. เส้นข้างตัวไม่ถึงโคนหาง เช่น ปลากริม 2. เส้นข้างตัวแยกออกเป็นสองเส้น เช่น ปลาหมอ 3. เส้นข้างตัวลดระดับ เช่น ปลาช่อน 3. มีเส้นข้างตัวมากกว่าหนึ่งเส้น พบในปลาที่มีรูปร่างลักษณะพิเศษอาศัยอยู่ในพื้นที่เฉพาะ เป็นการวิวัฒนาการเพื่อใช้เส้นข้างตัวเพียงด้านเดียวของร่างกาย เช่น ปลาลิ้นหมา 2. ตำแหน่งของเส้นข้างตัว lateral line position ปลามีการวิวัฒนาการที่หลากหลายและมีผลถึงวิวัฒนาการของเส้นข้างตัวที่มีผลกับแหล่งที่อยู่อาศัยและพฤติกรรมการหากิน สามารถแบ่งออกเป็น 3 ตำแหน่งคือ 1. เส้นข้างตัวในระดับอยู่ในตำแหน่งสูง Dorsal position ตำแหน่งเส้นข้างตัวอยู่ในตำแหน่งใกล้กับฐานของครีบหลัง พบในปลาที่อาศัยที่พื้นท้องน้ำและชอบฝังตัวอยู่กับพื้นทรายเพื่อรอเหยื่อ เช่น ปลาตาแหงน 2. เส้นข้างตัวอยู่ในระดับต่ำ Ventral position ตำแหน่งของเส้นข้างตัวอยู่ใกล้บริเวณสันท้อง มักพบในปลาที่หากินผิวน้ำ เช่น ปลานกกระจอก 3. เส้นข้างตัวอยู่ในตำแหน่งกลางตัว Central position แบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม คือ 1. ค่อนไปทางด้านบน เป็นตำแหน่งของเส้นข้างตัวที่อยู่ค่อนไปทางด้านบนจากแนวกระดูกสันหลัง พบในกลุ่มปลาที่มีวิวัฒนาการค่อนข้างสูง ได้แก่ ปลาใสในอันดับปลากะพง 2. ค่อนไปทางด้านล่าง เป็นตำแหน่งเส้นข้างตัวที่อยู่ค่อนไปทางด้านล่างของแนวกระดูกสันหลัง ส่วนใหญ่พบในวงศ์ย่อยปลาซิว เช่น ปลาซิวควาย 3. อยู่ในตำแหน่งบริเวณส่วนกลางของแนวข้างตัว อยู่ในตำแหน่งค่อนข้างกลางตัว พบในวงศ์ย่อยปลาตะเพียนเป็นส่วนใหญ่ เช่น ปลาตะเพียนขาว ครับ ขอจบการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ